สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับภูผาครับ ตอนนี้ <laughs> ผมเคยดูการ์ตูนที่ชื่อว่า ไกด์อะไกด์มันเป็นคนค้นหาสัตว์ประหลาด เขาใช้โดรนส่งอะเขาจะเอาจระเข้มาหลอก จระเข้ จระเข้ก็เป็นแบบนั้นแหละทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เป็นอะไรแต่ลองดูในคอมเมนต์ก่อนนะแต่ถ้าเห็น วิดีโอของพี่ไกด์อะ แต่ถ้าคอมเมนต์มาบอกภูผาด้วยว่าเจอ จระเข้กับ ปลาฉลามยักษ์อะ เขาจะเอาปลาฉลามของเล่นไปหลอกปลาฉลามจากนั้น เขาก็เอาโดรนไปจากนั้นเขาก็เลยเห็น น้ำลายของจระเข้ขนน่ากลัวมากเลยเขาก็เลยล่อไซเลนเฮดค่ะด้วยเอาเลือดอ่ะ โอเคแค่นี้พอนะบ๊ายบาย ปิดได้